ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องสู้ผู้สุขคนนะครับ เอาวันนี้อัปมา ตามจีบสาวลาวกันต่อนะครับพี่น้อง FC ลาวพัฒนากันนะครับ ลาวพัฒนา หลังจากตามหวยรัฐบาลไทยไปแล้ว มาตามลาวพัฒนาของวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ ที่1กยกันนะครับ2566กัน นะครับผม อ่ะครับพี่น้อง FC ลาวพัฒนาของปู่07กันนะครับ เอาพี่น้อง FC นะครับ ก่อนที่จะไปเบิ่งของวันศุกร์ที่1กันยายน2566ของลาวพัฒนาของปู่07ให้พี่น้อง FC มาเบิ่งผลออกหวยลาวกันนะครับเลข6ตัวกันทุกคนนะพี่น้องนะ <coughs> ผลออกเลข หวยลาวพัฒนาเลข6ตัว992 259 992 529นะครับ992 529นะครับ529เลข3ตัวเลขล่างก็25นะครับ เอาทีนี้มาเบิ่งกันนะครับของปู่07นะครับหลักฐานงวดที่ผ่านมาเป็นจังได นะครับปู่07เข้าบ่ หรือหลุดกันมาเบิ่งกันพี่น้อง FC นี่คือหลักฐานกันนะครับ งวดวันที่30วันพุธที่30ผ่านมากันนะครับ ของ ปู่07นะครับปู่07ให้วิ่งบนนะครับ วิ่งบน8นะครับวิ่งบน8นะครับ เลขวิ่งบ่เข้าแล้วพี่น้องที่เลขวิ่งบ่เข้านะครับ เลขวิ่งไม่เข้านะครับ แต่จับคู่นะครับจับคู่29บน ตรงตรงพี่น้อง FC 29บนตรงตรงเด้อนะครับพี่น้อง FC นี่ครับเข้าที่29บนนะครับ ส่วนล่างนะครับ ส่วนล่างให้วิ่ง4เลขวิ่งกับว่าเข้าพี่น้อง FC เลขวิ่ง4ไม่เข้ากันนะครับ เอาจับคู่นะครับจับคู่ นะครับจับคู่เข้าที่25ตรงๆนะครับพี่น้อง FC โอ้โหนะครับพี่น้อง FC แตกทั้งบนทั้งล่างกันนะครับของปู่07นะครับ แตกบนแตกล่างกันเน้อนะครับ นี่ครับ หลักฐานของปู่07แต่ว่าเลขวิ่งบ่มีนะพี่น้องเนาะแต่ว่าจับคู่ของเขานะครับ29บน25ล่าง นะครับ นี่ครับพี่น้อง FC เข้ากันเต็มๆเลยนะครับพี่น้อง FC นี่ครับ29บน25ล่างนะครับพี่น้องของปู่07เข้ากันนะครับแตกระเบิดเถิดเทิงเลยนะครับผม นี่ครับ อ่ะทีนี้มาเบิ่งกันนะครับ มาเบิ่งกัน ของปู่07นะครับ ของวันศุกร์ปู่07ให้มาตัวไหนกันนะครับ อ่ะบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับ อ่ะแยกบนแยกล่างกันนะครับของปู่07กันนะครับ อ่ะนะครับ แยงเครื่องกันนะครับ <laughs> คงนงว่าพี่น้องบาทที่นี่ เงยจื้อ เอาปู่07นะครับ วิ่งรูด บนนะครับ0นะครับวิ่งรูดบน0นะครับ เอาจับคู่นะครับจับคู่ก็มีอยู่6คู่คือกันนะพี่น้อง FC จะมี90 95 96กันนะครับ นี่ครับพี่น้อง FC 90 95 96นะครับ ต่อไปนะครับผม ก็จะมี05นะครับ06กันนะครับ56ทั้งหมดจะมีอยู่6คู่เด้อพี่น้องเด้อ6คู่ แต่บ่มีตัวเน้นนะครับบ่มีตัวเน้น ให้พี่น้อง FC เน้นเอาเรียกเอานะครับ เอาทีนี้มาเบิ่งล่างกันนะครับมาเบิ่งล่าง อ่ะเริ่มอ่านทบทวนให้พี่น้อง FC กัน วิ่งบน0มี90 95 96 05 06 56นะครับ6คู่บน นะครับเอาทีนี้มาเบิ่งกัน วิ่งรูด ล่างกันนะครับ วิ่งรูดล่าง3นะครับ3นะครับ3ตัวเดียวนะครับ วิ่งรูดล่าง3นะครับ เอาทีนี้มาเบิ่งจับคู่กันนะครับมาเบิ่งจับคู่ ล่างก็6คู่นะครับพี่น้อง FC ล่างก็6คู่นะครับ ล่าง6คู่ก็มี1 2 1 3นะครับ1 4 2 3 2 4และ3 4นะครับพี่น้อง ทั้งหมดจะมีอยู่6คู่ นะครับล่างให้วิ่งรูด3จับคู่ก็มี1 2 1 3 1 4 2 3 2 4 3 4นะครับบ่มีตัวเน้นนะครับพี่น้อง FC บ่มีตัวเน้นนะครับ เอาจะให้ FC เบิ่งควบคู่กันนะครับควบคู่กันไปนะครับ กับงวดที่ผ่านมากันนะครับ นะครับ เอานี่ครับงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมา ของปู่07กันนะครับปู่07กันนะครับ นี่ของเก่านี่ของใหม่ อันนี้ของวันพุธที่ผ่านมาอันนี้ของวัน ศุกร์ที่จะฮอดนี่คือวันพรุ่งนี้พี่น้องที่ ให้วิ่ง8แต่ว่าเลขวิ่งบ่เข้านะฮะจับคู่เข้านะครับ29บนนะครับ29บน นะครับ แต่ส่วนล่างให้วิ่ง4เลขวิ่งบ่เข้านะครับแต่จับคู่เข้านะครับ25นะครับ นี่ครับพี่น้อง FC เบิ่งเปรียบเทียบกันนะครับเราให้พี่น้อง FC ได้แคปหน้าจอกันเอาไว้ ของเก่ากับของใหม่ของเก่าเข้าบนล่างนะครับ ของใหม่จะมาบนล่างกันบ่ ให้พี่น้อง FC แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับเอาไปพิจารณา ชอบค่อยเอาบ่ชอบก็ผ่านนะครับเป็นแนวทางกันเท่านั้นเด้อ อ่ะ สุดท้ายท้ายคลิปนี้ขอให้พี่น้อง FC จงมีแต่ความสุขขอให้รวยๆเฮงๆรัฐบาลไทยแล้วก็มารับทรัพย์รัฐบาลอาลาวกันต่อกันนะครับ